ดาก้าสั่งอะไรนะครับ
เมื่อกี้ผมสั่งกะเพราไข่กะเพราไก่กะเพรา
ไม่ใช่
เมื่อกี้ผมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับทุกคนเผ็ดน้อยนะครับทุกคน แล้วผมก็สั่งโออิชิเป็นเครื่องดื่มนะครับ
แล้วพ่อหลุยส์ก็สั่งข้าวปิ่นโตทานกับคุณแม่แม่โบนะครับแบ่งกัน2คน
ขอบคุณค่ะ น้ำกระเจี๊ยบมี
แล้วตอนนั้นโจ๊กย้าย
welcome drink ให้ด้วยนะคะที่ประเทศนี้
อร่อยมากเลยครับทุกคน อันนี้ผมไม่ได้กินมานานมากแล้วนะครับ
ตอนเป็นเด็กชอบทานมากนะ
อร่อยครับ ผมคิดถึงเมืองไทยเลยครับทุกคน
อันนี้ข้าวเกรียบนะครับกับน้ำจิ้มถั่วอร่อยครับ เผ็ดน้อยของดาก้า
มีน้ำซุปให้ด้วยนะเนี่ย
มีซุปให้ด้วย thank you ขอบคุณครับ
Thank you.
มีกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็น้ำซุปนะคะ
ดูดีนะกะเพราไก่ไข่ดาวประเทศนี้ดาก้าเดี๋ยวมาดูปิ่นโตของพ่อหลุยส์กับ่แม่บาวด้วยดูดีไหม
นี ดูดีครับโอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมากินแล้วนะครับ
ดีมาก
เผ็ดไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ เผ็ดนะครับ
เป็นนิดหน่อยเหรอ
แต่ผมเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งครับแต่อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับกำลังดีครับทุกคน
มาทั้งปิ่นโตเลย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องโจ๊กเขาจะโชว์โอ้ว้าวอันนี้เค้ก
อันนี้เป็นเค้กนะคะ โอ้ มีเค้กมาด้วยนะคะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
สปริงโรล
โอ้สปริงโรลแล้วก็อะไรนะทอดมันกุ้ง
กุ้ง แล้วก็อันนี้ส้มตำ
ส้มตำ อันนี้ข้าวผัดกระเทียมเขียวหวานทั้งหมดอันนี้990 บาทขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีจังเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็เคยเห็นปิ่นโตอย่างนี้ไหม
ใครครับ ผมเห็นได้คิดถึงวุฒิเลยครับ
อ๋อใช่
ตอนที่เราไปถ่ายละครครับเขาเอามาครับ
ใช่
ข้าวกระเทียมแล้วก็ใส่เขียวหวานหน่อไม้ด้วยยัมมี่ขอบคุณค่ะ
เหมือนเมืองไทยไหม ต้มยำกุ้ง อาหารร้านนี้อร่อยอ่ะถูกใจ ดูดีมาก
อันนี้โรตีนะ
โรตีดูดีมาก ชุ่มฉ่ำ ชาไทยเป็นแบบเอสเปรสโซ่ป่ะคะ เป็นแบบว่าเข้มข้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ดูดีมาก
โอเคนะครับทุกคนสรุปว่ากะเพราของผมนะครับ ก็ประมาณ 350 บาท และเครื่องดื่มโออิชิของผมก็ประมาณ 150 บาทนะครับทุกคน
แพงกว่า10 เท่าของเมืองไทยนะถ้า10 เท่านะ High five.